เธอก็สิแล้วแล้ว เธอเก่งบอเธอปลูกกันสิแล้วละจ้า มีทั้งหมดสิบห้าแปลง ปลูกได้วันละห้าแปลง วันนี้ เหลือห้าแปลงสุดท้ายแล้วจ้า เฮากับนำต่อไปครับพี่น้องเจ้าค่ะ เฮามันคนเก่งน่ะเนาะ เฮามันคนเก่งน่ะเนาะเฮาก็ต้อง สุดตายค่ะ ท่านได้เห็นอยู่ด้วยค่ะ ว่าปลูกจังใด เพราะว่า ปูนวางปูนยังสิเห็น ท่านขออนุญาตเด้อค่ะท่านปลูกไว้ตั้งต้นแปลง พี่ตากล้องท่านบ่มีหม่องอยู่พี่ตากล้องท่านอยู่ได้หม่องนี้ก็เลยต้องเอาพี่ตากล้องไว้หม่องนี้มันก็เลยแพนกล้องท่านได้ถึง ใจเย็นเด้อค่ะ พี่น้อง เราต้องทำงานในคล่องแคล่วว่องไวค่ะ ให้สมกับความเป็นมือ professional ของเรานะคะ มองได้เคลียร์ว่าได้ดินนั่นเก่าเสียม เสียมค่ะ บางทีก็ได้ความรีบเนาะพี่น้อง เวลาปลูกเราต้องเอารากนะคะ ลงดินนะคะ เพื่อให้น้องให้น้อง เพื่อให้น้องต้นหอมหล่อน แตกยอดแตกใบขึ้นมานะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เธอก็ทางเธอเธอก็เอาทางทางทางปลายค่ะ ขึ้นฟ้า แล้วเอาทางงากทางเหงานะคะ ลงดินค่ะ เธอเลิศเลิศ เธอก็ฟ้าวนั่นเนาะ เธอก็ได้เสียบไปมั่วซั่ว เดาแต่เราก็ต้องเบิ่งดีๆก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องต้นหอมสิบอกเกิด เริ่มเห็นแล้วค่ะ เริ่มเห็นแล้ว เริ่มเห็นวิธีการปลูกแล้วนะคะ ที่นี้สวนหอมอารมณ์ดีค่ะ อีกสักหน่อยเราจะได้พบกับความอารมณ์ดีของน้องต้นหอมแน่นอนค่ะ อีกไม่นานเกินรอเราก็จะเห็นพื้นที่สีเขียวของน้องต้นหอมเต็มไปหมดเลยค่ะ ตอนเช้ามาเธอก็จะอัพนะคะ คลิปนะคะลงนะคะ เพื่อให้นะคะ ใครที่ชื่นชอบน้องต้นหอมได้ดูความสวยงามของน้องต้นหอมของเธอค่ะ ตอนนี้ดูดินแห้งๆไปก่อนค่ะ ตอนนี้เบื้องดินแห้งๆไปก่อนได้จ้ะพี่น้อง น้องต้นหอมท่านได้เกิดของก็ปลูกจ้า เบื่อแมงหวี่แมงวันจังเลยค่ะ ถ้ามาตอมตาตอมจมูกตอมหูเธอ น้องแมงหวี่นะวุ่นวายจังเลยนะ วุ่นวายนะเราน้องแมงหวี่นะ ใจหายหาย ไม่มีบุญว่ายใจหายเทศใจหาย ก็สีเหลียวตะแปลงอ้อยใช้ปวดแอวให้ค่ะปวดแอวปวดอ้างให้พ่อพี่น้อง แต่เราก็ต้องสู้นะคะเพราะเราเป็นเลือดนักสู้เราเป็นเทยเลือดนักสู้ค่ะ เทยก็ต้องสู้ค่ะ และตอนนี้สู้มากเลยค่ะพี่น้องค่ะสู้กับแมงวีค่ะใจให้แล้วล่ะ ตอมตาโคตรแมงวีนี่ วุ่นวายให้ โอเจ อุ๊ย เวลาดีมากเลย ได้ได้ครึ่งหนึ่งพอดีค่ะ กะ วอล์กนี่ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยววอล์กหน้าจั่งมาเบิ่งกันใหม่ว่าเธอสิเฮ็ดอิหยัง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ